สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่าค่าย YOUKU มีแผนจะออกอากาศซีรีส์เรื่องม่านมุกม่านหยกในกลางเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งก็ถือว่าเร็วกว่าเดิมที่กำหนดไว้ในเดือนพฤศจิกายน และก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆซีรีส์ที่รอชมผลงานเรื่องใหม่ของน้องจ้าวลู่ซือ และก็หนิงเกอหลิวอีหนิง หลังจากที่ว่าเรื่องนี้ก็ดองมาพักหนึ่งแล้ว ซีรีส์เรื่องม่านมุกม่านหยกหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า The Story of Pearl Girl ก็จะเป็นซีรีส์แนวย้อนยุค ดราม่านางเอกสู้ชีวิตสร้างธุรกิจ นำแสดงโดยจ้าวลู่ซือรับบทเป็นตวนอู หญิงสาวที่ตกเป็นทาสแรงงานในหมู่บ้านผลิตหอยมุก ส่วนพระเอกก็จะเป็นหลิวอีหนิงรับบทเป็นเยี่ยนจืออิง เจ้าของคาราวานพ่อค้าที่มีเบื้องหลังลึกลับ ส่วนผู้กำกับก็จะเป็นคุณฮั่นกวงเหลินนะ ซึ่งเขาก็มีผลงานกำกับซีรีส์ดังมาแล้วหลายเรื่อง อาทิ นักรบพเนจรสุดขอบฟ้าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดรุณพเนจรท่องแดนยุทธภพในปี สองพันยี่สิบสาม และยุทธจักรหัวใจน้ำแข็งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้น ซีรีส์เรื่องม่านมุกม่านหยกก็เป็นผลงานร่วมกันของบริษัท Galaxy Cool Entertainment และเหล่าโหยฟิล์มแอนด์เทเลวิชั่น มีความยาวประมาณ สามสิบแปด ตอนจบ ซึ่งล่าสุดก็มีแผนจะออกอากาศในกลางเดือนตุลาคมนี้บนแพลตฟอร์ม YOUKU สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ม่านมุกม่านหยกก็ดัดแปลงมาจากนิยายในชื่อตำนานหยกคุนซานหรือคุนซานอี้เฉียนจ้วนของผู้เขียนถันเทียนอิน ก็จะบอกเล่าเรื่องราวในสมัยราชวงศ์หยวนที่แหลมเหลียนโจวอ่าวกวางสี ณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตวนอู่หรือที่ชาวบ้านเรียกเธอว่าหลงโจ สาวน้อยวัย สิบห้า ปี ที่เป็นทาสแรงงานในหมู่บ้านภายใต้การปกครองของมองโกล หมู่บ้านนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งรายได้สำคัญเนื่องจากเป็นแหล่งผลิตหอยมุกคุณภาพสูง ตวนอู่นั้นไม่รู้แท้ที่แท้จริงของนาง พ่อแม่ก็ไม่เคยเห็นหน้า เพราะเกิดมาก็ถูกฝึกเป็นแรงงานในหมู่บ้าน เริ่มจากการล้างไข่มุก ซึ่งเป็นงานระดับล่างสุด แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดและความสามารถที่ในการเรียนรู้แยกแยะไข่มุกและอัญมณีที่มีคุณภาพดี และความสามารถในการคำนวณมูลค่าได้อย่างแม่นยำ ทำให้ตวนอู่มีอนาคตที่จะขึ้นเป็นหัวหน้างานคนต่อไป แต่ว่านางนั้นก็ไม่ได้ต้องการ เพราะว่าสิ่งที่นางต้องการที่แท้จริงแล้วก็คืออิสระนั่นเอง นางจึงวางแผนที่จะหลบหนีไปจากสถานที่แห่งนี้ ในคืนหนึ่งในงานเลี้ยงต้อนรับบรรดาพ่อค้าที่เข้ามาสั่งซื้อไข่มุก ตวนอู่ได้ลักลอบขโมยไข่มุกเพื่อใช้เป็นทุนในการเดินทาง แต่กลับถูกเพื่อนสนิทหักหลังเปิดโปงนาง และถูกส่งไปรับใช้หัวหน้าผู้คุมมองโกล นางจึงใช้มารยาลวงหัวหน้าผู้คุมจนเผลอ แล้วใช้มีดแทงหัวหน้าผู้คุมจนได้รับบาดเจ็บ หัวหน้าผู้คุมโกรธจัดจึงสั่งให้ทหารลากตวนอู่ออกไป และส่งไปเป็นเครื่องบรรณาการให้แก่เทพแห่งท้องทะเล นางจึงถูกจับมัดไว้กับเสา ในขณะที่น้ำทะเลก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ตวนอู่ก็ได้แต่รอความตาย ในยามที่สิ้นหวังก็ปรากฏเรือลำหนึ่งอยู่ไกลออกไป บนหัวเรือก็มีชายหนุ่มรูปงามราวกับเทพเซียนจากสวรรค์ เจ้าของเรือแห่งนี้ก็คือจางจินหลันขุนนางจากเมืองหลวง และเขาก็ได้ช่วยชีวิตตวนอู่เอาไว้ หลังจากนั้นตวนอู่ก็ได้หลบหนีอีกครั้ง และก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นซูมู่เจ๋อ และได้พบกับเยี่ยนจืออิงเจ้าของคาราวานพ่อค้า เขาถูกใจในความสามารถของตวนอู่ จึงได้ให้นางติดตามกองคาราวานไปด้วย ตวนอู่มาถึงเมืองหลวงแล้วก็เริ่มทำการค้าของนาง ชีวิตความรัก การต่อสู้บนเส้นทางธุรกิจของตวนอู่ สาวน้อยจากหมู่บ้านไข่มุกจะเป็นอย่างไร ก็ไปรอติดตามต่อกันได้ในม่านมุกม่านหยกเร็วๆนี้บนแพลตฟอร์ม YOUKU โอเคครับ วันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรี่ย์ ม่านมุกม่านหยกกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ